Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Like, mm, mm.
เอาละครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Solo Channel นะครับวันนี้นะครับก็มาอยู่ด้วยกันกับฮีโร่ที่มีชื่อว่า Hayate นั่นเองนะครับซึ่งก็ไม่ได้อยู่ในตำแหน่ง jungle นะครับจะมาเล่นในตำแหน่ง Abyssal หรือว่าเลน carry นั่นเองนะครับซึ่ง rune ที่เอามานะครับก็จะมี Awake สิบ นะครับ Spirit สิบ Dragon's Craw สิบ นะครับผมจะช่วยในการเพิ่มความเร็วในการโจมตีนะครับแล้วก็จะมีโอกาสติดคีขึ้นมาด้วยนะครับส่วนพลังแฝงที่เอามานะครับจะเป็นอ่า Holy Summoner นะเรียกถูกปะวะ <laughs> เออน่าจะถูกแหละอันนี้แหละ ส่วนไอเทมที่ เล่นนะครับในเกมนี้จะมีอ่า War Boots นะครับช่วงต้นเกมจะออกมาก่อนเลยนะรองเท้าตีเร็วนะครับผมแล้วก็ Talon Frost Cape คีแดงคีเหลืองแล้วก็เกิดนะครับผม ช่วงต้นเกมเล่นกับไวโอได้วันนี้ไม่ค่อยได้เล่นด้วย carry <laughs> ไหนเหล่าหน่อย โอ้โหโทษโทษโทษ ไปเก็บเลือดดีกว่า อันนี้ ไอ้นี่นี่มันแหลมจริงเว้ย คิดว่า Hayate ไม่น่าจะแพ้ไวโอนะ ในในช่วงต้นเกมนะ <laughs> แต่รู้สึกว่าทำไม ทำไมเราแบบ เออเราพลาดตรงไหนหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะครับคือปกติไม่ค่อยได้เล่นในตำแหน่ง carry หรืออะไรพวกนี้อยู่แล้วนะก็เลยแบบไม่ค่อยรู้ว่าช่วงต้นเกมเนี่ย damage damage ของใครมันมันโอเคกว่ากันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็เลี่ยงๆ fight ไปก่อนนะครับฟาร์มไปก่อนนะครับ กลับบ้านดีกว่า <laughs> ขืนอยู่นานมีโอกาสตายได้นะครับผมอย่างน้อยเราก็ต้อง save ตัวเองนะครับเล่น carry จริงๆ Hayate มันเป็นตัวที่ค่อนข้างแบบมี damage ค่อนข้างแรงนะครับผมแต่ว่าตัว ulti อาจจะต้องเข้าไป hook วงในหน่อยนะครับบางทีก็อาจ อาจจะเข้าไปผิด fight อย่างเงี้ยคือเราเข้าพลาดไปก็มีโอกาสซวยได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเวลาจะใช้ ulti ก็ดูจังหวะเอาดีๆนะครับบางทีโดนเบรกโดนซีซีอย่างเงี้ย ulti เราก็หลุดแล้วนะครับผม ฟาร์มกันไปครับ อย่างที่รู้นะครับว่าตัว Hayate เนี่ยสามารถ เจาะเขาเรียกอะไรเจาะ True Damage ได้นะครับผม เฮ้ยวืดนิดเดียวเองเพื่อนเพราะฉะนั้นเราเน้นแบบ damage จ๋าๆไปเลยนะครับผมจริงๆในส่วนของชิ้นที่ห้าเนี่ยเราจะเปลี่ยนมาเป็นขวานไอ เขาเรียกขวานอะไรนะขวานน้ำแข็งอะเรียกเรียกชื่อไม่ถูกนะครับแต่เป็นของอ่าไอเทมป้องกันนะ สามารถเอามาแบบ slow ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับผมหนืดหนืดเขาไว้อะไรเงี้ยเราเล่นแบบสายต่อเรื่อยๆแต่ damage มันก็ยังมีอยู่นะครับผมแต่นี้ผมเลือกที่จะเอามาทั้งคีแดงและคีเหลืองนะครับ กะจะรีด damage ให้มันแบบ เออ over ไปเลยนะแต่ไม่รู้ว่าตัวเองจะรอดหรือเปล่า <laughs> ฟาร์มไปก่อนนะครับ พยายามตัดนกตัดอะไรให้ เออให้การเงินของเรามันนำนะครับผม จริงๆเราจะเอาพลังแฝงมาเป็นตัว เด้งเงินก็ได้นะ ไอตัวพลังแฝงใหม่อะ แต่ผมเลือกที่จะเอามาเป็น Howling Summoner นะครับผม เรามีแก๊กไว้คอย เติมเกมอยู่ ไม่ใช่เติมเกมดิ คอย คอยซ้อนนะครับผม นั่นแน่ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ เราก็หลอยป้อมไป อย่างที่รู้นะครับว่าในช่วงต้นเกมเนี่ย โอ้วิล่าวิล่าเอาเอาไปแล้วครับ <laughs> เมดเรามาขนาดนี้จะไม่ใส่สุดก็กระไรอยู่นะครับ อันติไปซะเลย <laughs> อย่างที่รู้กันนะครับว่าเดี๋ยวนี้เขาปรับเปลี่ยนในการ dive ป้อมนะครับ ช่วง ห้า นาทีแรกเนี่ย damage ในการทำลายป้อมเนี่ยมันจะเบาเบามากเลยนะครับ ซึ่งถ้าเราจะได้ป้อมได้เนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาจะต้องแบบ โอเคแหละ ไม่อยู่ไม่อยู่สักช่วงหนึ่งอะสัก สองสาม นาทีเราถึงจะได้ป้อมเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเกิน ห้า นาทีขึ้นไปนะครับ เราสามารถเอาป้อมได้แบบสบายมากนะ เฮ้ย แก๊กดึงสวย หายแล้วเราไม่อยู่เติม damage โอ้โอเค เพื่อนยังได้นะครับ จริงๆเกมนี้เราเจอป่าฝั่งตรงข้ามเขาเป็นยอนนะครับ ก็ ไม่รู้ว่า เออคิดคิดว่าเราน่าจะพอเล่นได้นะครับผม เราก็ carry เหมือนกัน แถม burst damage ได้ค่อนข้างแรงด้วยนะ อยู่ที่จังหวะกันแล้วแหละ เอ้ยเน็ต โอ้ยเพื่อนเอาแล้วก็เอาตามดิครับ ชิงชิง โคตรเจ็บเลย เห็นไหมบอกแล้วนะว่า Hayate เป็นตัวที่แบบว่า เออที่ต้องกล้ากล้าได้กล้าเสียนะครับ เวลาที่จานติเข้าไปเนี่ย คือบางทีถ้าเราตัดสินใจผิดอย่างเงี้ย เราก็อาจจะตายได้นะครับผม แต่เนี่ย ผมเอาตัว Purify มานะครับ ก็เอาไว้ใช้ล้างในขณะที่เราใช้อันตินะครับ แต่ก็คำนวณการใช้ดีๆนะครับ ในจังหวะใช้ คือถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขาไม่ได้มี stun อย่างเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องกดก็ได้นะ แต่ถ้าเออรู้แหละว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะ stun อย่างเมื่อกี้มอทอสใช่ป่ะเขาอาจจะ ulti ใส่มา ทิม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 อืม นิดเดียว โอ้ไวโอไปเก็บเลือดทันอีก ถอยถอยถอย ถอยเพื่อน เอาไงดี เอาไงดี เพื่อนแก๊ก เพื่อนแก๊ก อย่าดึงโดนนะมึง <laughs> ไม่อยากเข้าไฟ อุ้ยแรดก็อยู่ กลับไปเคลียร์ creep ก่อนนะครับผม อ่า ยาวๆไป โอเค ตอนนี้ทารอนเรามาแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปเราจะขึ้นมาเป็น Frost Cape นะครับผม ช่วยในการหนืด โอ้ โคตรเจ็บเลย แก๊กไม่เอานะแก๊ก เพื่อนถอยมา ชิบหายแล้วแก๊กดึงโดนยุงพีชีพอีกแล้วไป <laughs> คิดไว้อยู่แล้วนะว่ามันต้องไม่รอด <laughs> แต่ก็ต้องพีชีพให้เพื่อนแหละนะจังหวะเมื่อกี้ ป้อมเลนล่างเหลือนิดเดียวเอง แต่ทีมเราก็เสียไปเยอะเหมือนกันนะข้างล่างเนี่ย ไปเคลียร์กลางกัน อืม สวย จริงๆเราจะเข้ามาแท็กเลนกลางก็ได้นะครับ แต่ก็พยายามเคลียร์ creep เลนฝั่งตัวเองให้เสร็จก่อนนะครับ ค่อยย่องมาเคลียร์ creep กลางก็ได้เหมือนกันนะครับ เราไปกันป้อมล่างเราดีกว่า ฟาร์มกันไปนะครับ ไม่ได้เข้าฟาร์มป่าแล้วก็ยังไงก็ไม่รู้ เราไปเรื่อยๆครับ พยายามใช้ skill หนึ่งในการต่อฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับผม เอาเจอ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  เหลาไปเหลาไป มอทอทำอะไรไม่ได้แล้วไม่มี ulti แล้วนะครับเขาจ้วง ulti ใส่เรามาแล้ว เพื่อนเพื่อนฮัลโหลมันเอา dark เอ้ยมันไม่ใช่มันเอาเบโซกันอยู่ แก๊กวืดชิบหายกู ulti ไปแล้วอื้อหือออกออกเชี่ยแลด อะไรวะเนี่ยนิดเดียวเอง มอทอยก็รอดอีก ตายแล้ว อื้อหือวีล่าเฉียดหัว คิดว่าป้อมล่างน่าจะได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปทำเลนบนกันต่อนะครับผม ขึ้นไปเอาป้อมเขาหน่อย จริงๆในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเราไม่รีบออกทารอนนะครับ เราออกแค่ชิ้นกลางของมันมาก่อนก็ได้นะ ให้มันเร่งความเร็วในการโจมตีนะครับ เวลาใช้ skill หนึ่งเนี่ย มันขึ้นอยู่กับ item ที่เราออกด้วยนะครับ ยิ่งถ้าเราออกอ่า เร่งความเร็วการโจมตีมาเนี่ย มันจะทำให้ตัว skill หนึ่งเนี่ยปล่อยดาวกระจายเยอะนะครับ แต่ถ้าเราคิดว่าเราโดนตอดบ่อยอย่างเงี้ย เราออกมาเป็น Frost Cape ก่อนก็ได้นะครับ ดองชิ้นอ่าทารอนเอาไว้ก่อนนะครับผม ไปเคลียร์ creep แก๊กมาแล้ว เฮ้ย ดึงได้ว่ะ ulti แล้วครับโอ้โหโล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  สวยงามเพื่อน โอเค Frost Cape เรามาแล้วเลย มอทอสเหรอ เหลาเลย เหลาง่ายๆเลย อื้อหือเจ้าช่างกล้ากระโดดใส่ชิบหายแล้ว <laughs> ชิบหายแล้ว เอามันเพื่อน เหลา skill หนึ่งไปสวย very good ใช้ประมาณนี้นะครับ คือมัน มัน มันไม่มีการเข้า fight แบบตายตัวนะครับ เล่น Hayate เนี่ย ถ้ารู้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเขา low กันหมดอย่างเงี้ย เราจะ เปิดด้วยตัว ulti ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าเราเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขาเลือดเต็มอย่างเงี้ย เราใช้ตัว skill หนึ่งเป็นการ trade เลือดฝั่งตรงข้ามไว้ก่อนจะดีกว่านะครับ ก่อนที่จะตัดสินใจใช้ ulti ในการเข้า fight เนาะ แล้วก็ ส่วน skill สองเนี่ย เราดู ดูเชิง ดูเชิงไปก่อนนะครับผม ถ้าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยประมาณเนี้ย เขาแบบเข้ามาเพื่อที่จะ kill เราเนี่ย เราค่อยเก็บ skill สองในการออกนะครับ เฮ้ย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 ตกใจคิดว่าป้อมกลางยังไม่แตก อืม หายแล้วแรดเล่น flicker ก็มาเลยเว้ย เรียบร้อย เป็น fight ที่ค่อนข้างสูญเสียไปเยอะนะ ไปไปหาที่ฟาร์มกันดีกว่า เช็คเช็ค โอเคไม่อยู่ เฮ้ยเพื่อนดูสวยโอ้โทมอทอสล้างทัน เหลาไปครับใช้ skill หนึ่งเหลาฟอร์เรนว่าวฟอร์เรนว่าว ตามครับ slow ก่อนโอเคต้องเข้าแล้วแหละ กดล้างไว้ก่อนนะครับอ่าเห็นไหมกันในจังหวะที่แบบมอทอสเขาจะทำซีซีใส่เรานะครับผม เล่น Hayate นี่ลุ้นชิบหายเลยเวลาแบบจานตีเข้าไปอย่างเงี้ย คือแบบจะกลัวแบบ <laughs> กลัวแบบตัวเองอาจจะตายแทนนะครับแทนที่จะทำ damage ให้กับเพื่อนได้นะแต่ก็พยายามแบบใช้ skill หนึ่งในการตอดไว้ก่อนนะ ตอดประมาณนี้นะครับผมให้เพื่อนเราทำ damage กับเราไปด้วยนะครับเราก็เหลาฟรีๆไป อืมเยอะ หาเลือกกันก่อน ตัดคลิปเล็กคลิปน้อย ป่าเราไม่ว่างมาเอาเราก็โธ่ ตายแล้วเพื่อนแก๊กเพื่อนแก๊กไปแล้ว เฮ้ยนาเก็บไวโอได้ครับ โอเคเราก็ หาเงิน ไม่รู้จะทำอะไรก็หาเงินนะครับผม พยายามอย่าออกไปให้เขาเห็นตัวมากนะครับอารมณ์เหมือนกูเล่นป่ายังไงก็ไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะครับเพราะฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเห็นปะมันจะมาอย่างเงี้ยแหละ ไปแล้ว เหลาเหลาเหลาอยู่ห่างๆไว้ครับถ้าเรารู้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามที่เข้ามาเนี่ยมีแต่ตัวที่ระยะประชิดนะครับผม โอ้อ้อยสวย จริงๆตัวเปิดเขาเยอะนะแต่แทนที่เราจะเอาเกาะมาไว้ป้องกันเนี่ยเราออกมาเป็น damage เพื่อที่จะ burst ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามให้ได้มากที่สุดจะโอเคกว่านะครับผม อันนี้อยู่ที่การตัดสินใจของของแต่ละคนที่เล่นนะ ซึ่งนานๆทีผมก็ได้จับ carry ทีผมก็เออ เนี่ยแหละโถมให้สุดซะ โอ้ยเน็ตเน็ต เล่นกี่ทีก็มีแต่เน็ต ดีบ้างไม่ดีบ้างอะนะ เขาแอบทำอะไรกันเอ่ย ตัดคลิปเข้าป้า เรามารอดักคนช้ากันดีกว่า จะเอมอทอส skill หนึ่งเหลาไปก่อนครับใจร่มๆดูเพื่อนเราก่อน จังหวะนี้ต้องบินแล้วแหละไปแล้วครับ เฮียยืนทำ damage นี้จะตายไหมเนี่ยชิปหายแล้ว พูดไม่ทันขาดคำภาพก็ตัดไปแล้วนะครับผม <laughs> set item รอไว้หน่อยนะ เคียวโอเค พยายามเก็บ object หน่อยนะครับ ในช่วง late game ป่าเราอาจจะไม่ได้แบบมาสนใจกับตัวมังกรใหญ่สักเท่าไหร่นะครับ แต่เราก็ว่างก็แวะมาเก็บเองแล้วกัน ถ้าเราอยู่ในโซนฝั่งฝั่งเลนนั้นนะครับแหมมังกรไม่ตายกู ต้องไปช่วยเพื่อนแล้วเพื่อนบอกให้รวม <laughs> บ้าเอ้ย มาแล้วเพื่อน จังหวะนี้ ยังไง ยังไง เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา เฮ้ย ดึงสวยโหโดนอะไรวะเนี่ยทำไมเจ็บจัง ตอดไปครับ ตอด อยู่ห่างไว้ครับ จังหวะนี้ โอ้ย ชิปหาย เอาเน็ต ฮัลโหล motherfucker ไปซะแล้ว อยู่ๆก็ภาพตัดอีกแล้วนะครับ เน็ต เน็ตไม่อำนวยแต่เท่าไหร่นะจังหวะเมื่อกี้ เอา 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 สโลว์ให้แล้ว สวยเพื่อน เป็น Hayate ที่แบบตายเปลืองมากนะครับ ตายไปห้าตัว แต่ก็นะ อย่างน้อยเรา เรา เราทำ damage ได้แบบคอยถม damage กับเพื่อนนะครับผม อาจจะมีแบบพีชีพไปบ้าง แต่ก็จะเอาให้สุดเพื่อน เอามัน เอามัน มันก็ละลายน้อยไปนะ บางทีอะเลือด เลือดที่เขาอะนะ พยายามเน้นตอดเอาแล้วครับ เข้าลึกไม่ได้แล้ว เราไม่มี skill ในการ burst damage เขา ตัดป่าเข้าไป เร่งการเงินตัวเองก่อนนะครับ คือจังหวะที่แบบเล่น carry อะนะ คือถ้าจังหวะมันได้ บางทีก็ใส่สุดนะ แต่ถ้าแบบบางทีเข้าไปแล้วแบบพลาดมา เราก็เราก็ซวยแทน <laughs> เขาอาจจะมองว่าเราแจกได้นะครับ แต่ก็แบบเราก็โถมเต็มที่นะเพื่อน เราแบบใส่ใจเพื่อนมาก <laughs> ห่วงเพื่อนจะไม่มี damage นะครับ แดดออกมาก่อน ออกมาก่อนเพื่อน ใครก็ได้มาช่วยแก๊กด้วย บินอีกแล้วกู พีชีพอีกแล้ว โอเค ยังรอด ยังรอด เหลาไปครับ เหลาฟรี เหลาฟรี สวย เฮ้ย น้องไวโอ ไวโอ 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 สักดอกหนึ่งก็ตายแล้วเนี่ย ปิ้ว โอเค เหมือนเราจะได้ช็อตพลิกไฟแล้วนะครับผม ฝั่งตรงข้ามเขาล่วงไปสี่แล้ว เหลือแรดตัวเดียวนะ เราทำเลนกลางขึ้นมาเลยนะครับผม แจกขนาดนี้นี่ ถ้าได้ เอ็ม วี พี นี่จะแปลกมากเลยนะ เอาบ้านเขาก่อนครับหูยวิล่า flicker เข้าไปจุ๊บว่าบ้าปฏิโท เอาเรื่อง ก็เกิดเรามาแล้วนะครับ เอ็นครับจังหวะนี้ไม่รอช้าแล้ว โอเค แจกเยอะแต่จบสวยนะครับ ไม่ใช่อะไรหรอกเราส่วนใหญ่เราเข้า fight อ่ะ เราเราตายกาจังหวะที่ fight ค่อนข้างบ่อยนะครับผม โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในครั้งถัดไปนะครับผม แล้วก็ใครที่อยากชมแบบไฮไลท์นะครับ สามารถตามไปดูที่ TikTok ได้นะ Solo Channel นะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า บาย